สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาเล่าถึงเด็กปฐมวัยรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยีค่ะ สมาชิกในกลุ่มของพวกเรามีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพศรพิมพ์สุด รหัสนักศึกษา 63418602001 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Anitta Singlee รหัสนักศึกษา 63418602018 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรุ่งวดีคำสงคราม รหัสนักศึกษา 63418602029 ค่ะ
เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าถึงการรู้เท่าทันการใช้สื่อเทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ ค่ะ การใช้สื่อเทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากค่ะ เพราะในยุคปัจจุบันการเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แต่ถ้าว่าแล้วการใช้สื่อสำหรับเด็กปฐมวัยยังคงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะในเทคโนโลยีต่างๆ ยังมีเนื้อหาที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำและคอยดูแลอย่างใกล้ชิดและหากิจกรรมที่ได้เล่นร่วมกันกับเด็ก และหลีกเลี่ยงการใช้สื่อที่ไม่เหมาะสมค่ะ ดังหัวข้อต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ หัวข้อต่อไปนี้นะคะจะเป็นหัวข้อให้คำแนะนำสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ค่ะ จะมีทั้งข้อที่ควรปฏิบัติและข้อที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะสำหรับข้อที่ควรปฏิบัติมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1นะคะ ใช้สื่อเทคโนโลยีร่วมกับเด็ก ไม่ควรทิ้งให้เด็กใช้หรืออยู่กับสื่อเทคโนโลยีตามลำพัง เพราะการใช้สื่อเทคโนโลยีในฐานะของเครื่องมือที่สนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาการของเด็กที่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขสำคัญ คือมีผู้ใหญ่เป็นผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีร่วมไปกับเด็กค่ะ 2 นะคะ ใช้สื่อเทคโนโลยีประเภทสื่อปฏิสัมพันธ์ค่ะ เช่น หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ แอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นสื่อที่เด็กและระบบโปรแกรมสามารถโต้ตอบกันได้ และเนื้อหาข้อมูลสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการเลือกใช้ค่ะ 3 นะคะ การใช้สื่อเทคโนโลยีให้น้อยหรือหลีกเลี่ยงการใช้มากเกินไป และส่งเสริมให้เด็กได้เล่นกับสื่อที่ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 และการเคลื่อนไหว เนื่องจากเด็กในวัยนี้เรียนรู้ได้ดีที่สุด ผ่านการเล่น การได้เคลื่อนไหว ได้สำรวจ และมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆ รอบตัวค่ะ 4 นะคะ จำกัดเวลาการใช้ค่ะ สิ่งสำคัญในการใช้สื่อเทคโนโลยีคือ หากใช้มากเกินไปจะส่งผลเสียต่อเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ พัฒนาการและการเรียนรู้ รวมทั้งส่งผลกระทบถึงการพัฒนาของสมองค่ะ ด้วยเด็กในวัยนี้ยังไม่สามารถที่จะยับยั้งชั่งใจตนเองได้ พ่อแม่ผู้ปกครองต้องช่วยกำหนดระยะเวลาในการใช้ให้เหมาะสมกับวัย โดยเด็กที่มีอายุ 3 ปีขึ้นไป ให้ใช้สื่อเทคโนโลยีทุกประเภทรวมกันแล้วไม่เกินถึง 1-2 ชั่วโมงค่ะต่อวันสำหรับเด็กอายุ 2-3 ปี ให้ใช้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 2 ปี ไม่สนับสนุนให้ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เป็นสื่อไม่ปฏิสัมพันธ์ เช่น โทรทัศน์ สื่อจอภาพต่างๆ ค่ะ 5 นะคะ จัดเวลาสำหรับการพักสายตาค่ะ ให้เด็กทำกิจกรรมอื่นๆ คั่นสลับการใช้สื่อเทคโนโลยีโดยทุก 1 นาที ที่ใช้สื่อเทคโนโลยีควรใช้ 5 นาทีในการทำกิจกรรมอื่นๆ ค่ะ 6 นะคะกำหนดข้อตกลงในการใช้สื่อเทคโนโลยี ควรมีกำหนดว่าเด็กจะใช้สื่อเทคโนโลยีอะไรได้บ้าง ใช้ได้ที่ไหน ใช้อย่างไร และใช้เวลาเท่าใด เช่น ให้เด็ก 3 ขวบดูรายการโทรทัศน์สำหรับเด็กได้ถึง 10 นาทีค่ะ ค่ะ ข้อที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะ 1. ให้เด็กใช้สื่อเทคโนโลยีตามลำพังอย่างอิสระ โดยไม่กำหนดขอบเขตการใช้ เช่น ให้ดูโทรทัศน์ตามลำพัง ให้เล่นเกมในสมาร์ทโฟนนานเท่าที่ต้องการ ให้เปิดดูหรือเล่นเกมอะไรก็ได้ใช้คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนค่ะ 2 นะคะ ใช้สื่อเทคโนโลยีประเภทสื่อไม่ปฏิสัมพันธ์ค่ะ เช่น โทรทัศน์ DVD ซึ่งเป็นสื่อที่เด็กไม่สามารถโต้ตอบกับตัวสื่อ รับรู้และสัมผัสได้เพียงฝ่ายเดียวค่ะ 3 นะคะ ให้เด็กใช้เวลาอยู่กับสื่อเทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่ แทนการให้เด็กเล่นหรือการทำกิจกรรมที่ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 และการเคลื่อนไหวค่ะ 5 ค่ะ ให้เด็กอยู่กับสื่อเทคโนโลยีโดยไม่มีการกำหนดระยะเวลาในการใช้ แต่ให้เด็กใช้ตามความพึงพอใจและความต้องการของเด็ก ต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อถัดไปค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักข้อดีและข้อเสียของการใช้สื่อเทคโนโลยีกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ข้อดีนะคะ มีประโยชน์ทั้งในแง่การศึกษาจริยธรรม ที่เหมาะสมกับวัยนะคะ สื่อเทคโนโลยีนะคะ มีส่วนช่วยในการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กในเรื่องต่างๆ ค่ะ ได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักข้อเสียกันดีกว่าค่ะ ค่ะ สื่อมีอิทธิพลนะคะ ส่งผลต่อพฤติกรรมแค่ในระยะสั้นนะคะ หรือส่งผลต่อพัฒนาการทางบุคลิกภาพของเด็กนะคะ เมื่อโตขึ้นนะคะในระยะยาวค่ะ ค่ะ ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะ เพราะยังมีปัจจัยอื่นนะคะ อีกมากมายที่อาจส่งผลต่อพฤติกรรม อารมณ์ และความคิดของเด็กนะคะ ที่กำลังเติบโตค่ะ ค่ะ ด้านพฤติกรรมนะคะ ในเด็กที่มีแนวโน้มหรือนิสัยค่อนข้างก้าวร้าวนะคะ หรือควบคุมตนเองไม่ได้นะคะ ก็จะเลียนแบบความก้าวร้าวในโทรศัพท์ได้ง่ายค่ะ เมื่อเคยชินกับพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ ก็จะนำความก้าวร้าวนะคะ มาใช้เป็นวิธีที่จะใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตค่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าพฤติกรรมที่ก้าวร้าวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่เด็กอาจเกิดเจตคตินะคะ ในแง่ลบต่อสังคมได้ค่ะ ค่ะ ด้านอารมณ์นะคะ ในเด็กที่ขี้กลัวก็อาจคิดว่าตนเองจะเป็นเหยื่อเหมือนที่ถูกทำร้ายในโทรศัพท์ค่ะ ไปเร้าความรู้สึกหรือความกลัวของเด็กให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะ ด้านความคิดนะคะ รายการที่แสดงรายละเอียด ภาพการตายของคนนะคะ ให้เด็กเล็กที่ยังไม่เข้าใจความหมายของการตายนะคะ จะทำให้ความหมายของการตายนะคะ อย่างคลาดเคลื่อนค่ะ ค่ะ คิดว่าตาย เด็กจะคิดว่าการตายนะคะ จะกลับมาฟื้นใหม่ได้ค่ะ หรือเล่นซ้ำๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตายนะคะ ความที่เด็กยังแยกความเป็นจริงออกจากจินตนาการได้ไม่ดีนะคะ เด็กอาจเลียนแบบทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
ค่ะสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้สื่อเทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัย ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดกลุ่มของพวกเราขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ